สวัสดีครับ ก็มาเจอกันกับคลิป ที่มีสาระความรู้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มา บอกวิธีการแพ็คต้นไม้ที่คลิปที่แล้วเรา แพ็คยกตุ้มนะครับ ก็ รอบนี้เรามาสาธิตในการ แพ็คแบบ ใส่ขวดพลาสติกนะครับ เพื่อให้ต้นไม้หรือลูกค้า แบบ 100% นะครับ ก็มาดูวิธีการแพ็คเลยแพ็คก็มีดังนี้นะครับ ก็ขวดพลาสติกที่เรา ไม่ได้ใช้แล้วแหละก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นขวดพลาสติกขนาดเล็ก 600 ml นะครับ ขวดเล็กนะครับ อันนี้เราตัดครึ่งได้เลยนะครับ ตัดครึ่งของขวด ตัดครึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น นี่นะครับต้นไม้ที่เรา ทำการห่อตุ้มมาไว้ นะครับ ใส่ไปในขวดได้เลยนะครับ ก็นำบับเบิ้ลนะครับบับเบิ้ลที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ทำการยัดข้างๆได้เลยนะ เพื่อให้แน่น ก็ เป็นในลักษณะนี้ นี่ครับ ไม่หลุดนะครับ กดให้แน่นเลย นะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ นำฝา ตัวขอบบนนะครับของขวด ตัดออกอีก ประมาณ 2 นิ้วนะครับ ครับก็หลังจากที่เราตัด ฝามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมานำมาสวมข้างบน นะครับ นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในลักษณะนี้ ก็ติดเทปกาวให้เรียบร้อยนะครับ นะครับก็ หลังจากที่เรา ทำการ แพ็คเป็นขวด นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรา มาใส่กล่องนะครับ กล่องที่ใช้ก็จะประมาณขนาด 13 คูณ 17 คูณ 6 เซนติเมตรนะครับ อันนี้จะพอดี กับที่เรา ตัดเลยนะครับ ก็สำหรับต้นไม้เล็กๆนะครับ ถ้าอยากส่งแบบนี้ก็ หาซื้อกล่องขนาดไซส์ที่บอกนะครับ หลังจากนั้นก็นำ bubble ที่เราได้เตรียมไว้ รองพื้นก่อนนะครับรองพื้นก่อน รองพื้นกันเลย นี่นะ ต้นไม้ใส่ จะพอดีนะครับ พอดีเลย แน่น เนี่ยนะครับ ก็ติดเทปกาวให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ มีทางฝาเปิดนะครับ ฝาเปิดอยู่ด้านไหน ก็ ให้เจาะรูไว้หน่อยก็ดีนะครับ เจาะรูไว้ เพิ่มให้มันมี อากาศ ถ่ายเทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การรับชมคลิปนี้นะครับหวังว่า คงจะเกิดประโยชน์แก่ผู้สนใจไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อมีประโยชน์กับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ